สวัสดีครับ แอดทวี ศรีมูล คลิปนี้มาเปิดชมถ่านนำกันครับ เป็นไม้ฮูกระจง ที่ FC ถามมาว่าอยากเห็นถ่านสำหรับการเผา เตานี้เป็นการอบก่อนเผา เรื่องราวต่างๆ เดี๋ยวท้ายคลิปแอดจะเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบใด ปริมาณถ่านถือว่าได้หลาย เส้นขอบอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวจะให้เบิ่งถ่านครับ เดี๋ยวเทเลย สำรวจเบิ่งถ่านอีกรอบนะครับ อันนี้แผ่นรองเตาครับ เดี๋ยวแอดจะมาสรุปเรื่องการเผาครั้งนี้ เพราะว่าเป็นการอบก่อนเผา เป็นวิธีการที่ดี เพราะว่าการอบเพิ่มปริมาณอุณหภูมิในเตาหรือว่าไม้ในถังมันร้อนอยู่แล้ว เฮาใช้เวลาอบประมาณ 1 มื้อ 2 มื้อ หรือ 3 มื้อก็ได้ เพราะว่าระยะนี้เป็นระยะหน้าฝน ไม้อีกอย่าง ก็เป็นไม้ประเภทค่อนข้างหมาด แล้วก็เนื้อแน่น อย่างเช่นไม้หูกระจงแบบนี้ จะให้การเผาที่ง่ายขึ้น เพราะว่าไม้เมื่อได้รับความร้อนอยู่แล้ว เวลาเฮาจุดไฟมันก็ลุก หรือว่าการเผาไหม้ก็จะเร็วขึ้น สำหรับการกินเวลาก็ปกติของไม้ ถ้าเกิดเฮาใส่หลาย หรือว่าไม้มีขนาดใหญ่ก็กินเวลาโดนในการคายแก๊ส แต่การเผาก่อนอบ จะเฮ็ดให้กระบวนการเผาเร็ว การคายแก๊สเร็ว อันนี้คือบทสรุปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อน อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีครับ